สวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมโบรุ Challenger วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำหนึ่งเทคนิคนะครับให้สำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับได้ไปลองทำตามดูนะครับซึ่งไอ้เทคนิคนี้เนี่ยมันเป็นเทคนิคที่เราเนี่ยจะต้องทำก่อนที่จะจับปืนมันคืออะไรล่ะมันก็คือ Dominant Eye นั่นเองนะครับ Dominant Eye คืออะไรนะครับผมมันก็คือเราจะต้องหาตาหลัก ตาจุดโฟกัสหรือว่าตาเอกซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จะตีความหลายๆความหมายนะครับก็อย่างมากก็ว่าตาหลักตาจุดโฟกัสตาเอกคือหลายๆคนเขาตีหลายความหมายนะครับแต่สิ่งที่เราเข้าใจสิ่งสิ่งเดียวก็คือเราต้องหาตาหลักนั่นแหละถูกต้องนะครับตาหลักของเราเนี่ยจะอยู่ข้างไหน เรายังไม่รู้นะครับเพราะเรายังไม่ได้ทำ Dominant Eye ถึงขั้นต้องที่ว่าเฮ้ยไปหาหมอไหมหมอตาครับ Dominant Eye ผมอยู่ข้างไหนครับตรวจให้ผมหน่อยหาให้ผมหน่อย ไม่ต้องขนาดนั้นเราทำอยู่ที่บ้านก็ได้นะก็คือรอบห้องสี่เหลี่ยมเนี้ยทำก็ได้นะครับผมมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่เลยนะครับมันทำกันยังไงเดี๋ยวเราไป เริ่มกันเลยนะครับ ก่อนที่จะไปทำนะครับผมผมขอยกกรณีศึกษาให้ฟังก่อนนะครับก็คือเป็นเคสของแบ็คเฟอร์ละกันซึ่งแบ็คเฟอร์เนี่ยเขาเป็นคนที่ถือปืนมือขวามาโดยตลอดนะครับแล้วเขามาปรึกษาผมเนี่ยว่าเออถือถือปืนเนี่ยยิงไม่ค่อยแม่นผมก็จัดท่าจัดทางอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วนะว่าเออมันต้องยิงแบบนี้ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็ลองยิงดูเขาก็รู้สึกว่าเอ่อก็ยังยิงไม่ได้อยู่ดีผมก็เลยลองให้เขาเนี่ยทำ Dominant Eye ดูก่อนนะครับพอทำ Dominant Eye เสร็จปุ๊บเนี่ยจากที่เขาเนี่ยเล่นมือขวามาโดยตลอดเขารู้แล้วนะครับว่าตาหลักของตัวเองเนี่ยอยู่ตาซ้ายเขาเลยลองไปไปเล่นมือซ้ายดูแล้วทีนี้เนี่ยก็ยิงได้แม่นขึ้นยิงได้คมขึ้น Dominant Eye ของเขาเนี่ยอยู่ข้างซ้ายนะครับเพราะว่าถ้าเขาเล่นมือขวาเนี่ย Dominant Eye เขาอยู่ข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะดูขัดแย้งกันหน่อยมาเลยทำให้แบบเล็งปืนค่อนข้างที่จะยากหน่อยการทำ Dominant Eye เราทำกันยังไงนะครับผมอย่างแรกเลย ทำมือสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับมันเหมือนท่าปล่อยพลังในเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งจำไม่ได้แล้วนะ <laughs> ทำมือสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแต่แนะนำว่าให้ทำอย่างนี้นะอย่าทำแบบอย่างนี้นะครับผมถ้าทำอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่รู้เรื่องนะครับอันนี้คือเรื่องจริงนะครับให้ทำอย่างนี้ก่อนนะครับผมพอทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะเอาทำเจ้าสามเหลี่ยมอย่างนี้เนี่ย ครอบไปที่วัตถุใดวัตถุหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวขึ้น insert มาจะได้อธิบายเข้าใจนะครับผม insert มา ซึ่งการทำสามเหลี่ยมนะครับผมครอบไปที่วัตถุหนึ่งนะครับแล้วเราลองเล็งตาข้างใดข้างหนึ่งดูก่อนนะครับก็เริ่มจากตาขวาก่อนก็ได้นะครับผมทำสามเหลี่ยมครอบไปนะครับแต่เราต้องเล็งด้วยสองตาก่อนนะครับทำสามเหลี่ยมครอบไปที่วัตถุหนึ่งนะครับผมเล็งด้วยสองตาก่อนนะครับพอเล็งด้วยสองตาเสร็จปุ๊บคราวนี้เนี่ยเล็งตาขวาก่อนนะครับเล็งพอเล็งตาขวาเสร็จปุ๊บถ้าวัตถุเนี่ย มันยังอยู่ใน ในกรอบสามเหลี่ยมของเราแสดงว่าข้างนั้นเนี่ยคือตาหลักหรือว่า Dominant Eye ของเรานั่นเองนะครับแต่ถ้าเราเล็งไปเสร็จปุ๊บสองตาเราเล็งตาซ้าย ถ้าวัตถุเนี่ยมันหลบไปที่หลังมือหรือว่ามันไม่ได้อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมแล้วนะครับ แสดงว่าข้างนั้นเนี่ยไม่ใช่ Dominant Eye ของคุณนะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องทำอย่างนี้ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้ได้รู้ว่าเราควรที่จะเล่นปืนมือไหนนะครับ แล้วเราควรจะเล็งตาไหนนะฮะอ่าก็คือทำสามเหลี่ยมนะครับอ่าผมจะชี้ไป รอบๆห้องผมเนี่ยแหละเอาสักจุดหนึ่งผมจะเอาหมวกกันน็อกผมแล้วกันกล้องคงไม่เห็นหรอกนะครับ ครอบเข้าไปนะฮะอ่าพอครอบเข้าไปเสร็จปุ๊บ เรามองเรามองด้วยสองตา ทีนี้ผมจะเล็งตาขวาก่อน ถ้าตาขวาผมเนี่ยหมวกกันน็อกยังอยู่ในกรอบสามเหลี่ยม อย่างที่บอกนะครับ ตาขวาผมคือ Dominant Eye แต่ถ้าผมหลับตาซ้าย ปึ๊บ วัตถุแม่งหลบมุมแล้ว ถ้าวัตถุหลบมุม ข้างซ้ายไม่ใช่ Dominant Eye ผมแล้วนะครับ Dominant Eye ของผมนั้นจะอยู่ที่ข้างขวานะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับผมอ่ะสำหรับเทคนิค Dominant Eye นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่แบบเป็น basic พื้นฐานนะครับผม ถ้าผมอธิบายไม่เข้าใจผิดพลาดไงก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับอ่ะแต่ก็เป็นเทคนิคที่มือใหม่ควรที่จะต้องทำกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะได้รู้ว่าตัวเองเนี่ยเล่นมือไหนนะฮะ ก็คืออยู่ข้างขวาเล่นมือขวาอยู่มือซ้ายเล่นข้างซ้ายนะครับ มันเป็นอะไรที่แบบ basic พื้นฐานนะครับ ถ้าอยู่ข้างซ้ายเล่นมือขวา มันก็อาจจะปกติเราจะเล็งอย่างนี้ไหมอ่ะเดี๋ยวผมขอหาภาพก่อน ถ้าเราเล่นมือขวาเราควรเล็งตาขวาถูกไหมฮะ เล่นมือซ้าย ควรเล็งตาซ้ายนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดเราเล่นมือขวาแล้ว Dominant Eye อยู่ตาซ้าย มันก็จะเล็งแบบอย่างนี้นะ มันก็จะดูแบบ ปวดคอนิดนึง <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย Dominant Eye อยู่ข้างไหนเนี่ย ควรเล่นมือนั้นจะดีกว่า นะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบอะไรที่ basic พื้นฐานเนาะก็ลองปฏิบัติกันดูนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทาง Challenger นะครับน่าไว้เจอกันคลิปหน้ามาดูและสนุกไปด้วยกันนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันนะผม